มรสุมเริ่มแรงขึ้น หลังพายุตาริมขึ้นฝั่ง ฝนจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้น 53 จังหวัดรับมือฝนพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันอังคารที่ 18 กรกฎาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา รวมถึงเส้นทางพายุตาลิม และในด้านของพื้นที่ฝนในอีก 10 วันล่วงหน้าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะคะ พายุตาลิมในขณะนี้ เมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกา 18 กรกฎาคม 2566 พายุโซนร้อนกำลังแรงตาลิม บริเวณมณฑลยูนานประเทศจีน มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 22.0 องศาเหนือ ลองจิจูด 108.3 องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 92 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนเข้าสู่เวียดนามทางตอนบนในคืนนี้ และจะค่อยๆอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับอันหนึ่ง 18-20 กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง ลักษณะเช่นนี้ ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมถึงระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง 18 กรกฎาคม 2566 ในคืนนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเน้นบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง เน้นบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรี ภาคตะวันออก เน้นบริเวณจังหวัดสระแก้ว จันทบุรีและตราด ภาคใต้ เน้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วน 19 กรกฎาคม 2566 ภาคเหนือ จะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน ตาก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางเน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ กาญจนบุรี ลพบุรี และสระบุรี ภาคตะวันออก เน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด ภาคใต้ เน้นบริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง ส่วน 20 กรกฎาคม 2566 ภาคเหนือ เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 กรกฎาคมเน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง เน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี ภาคตะวันออก เน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ เน้นบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วนคลื่นลม บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนกำลังแรง คลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร อ่าวไทยตอนล่างทะเลคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝน สำหรับเรือเล็กทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ ขอให้ประชาชนติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้บ้านเรามีฝนในช่วงนี้นะครับ คือในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะมีกำลังแรงขึ้น หลังจากในด้านของตัวพายุเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้ รวมถึงเวียดนามทางตอนบนแล้วนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไป ฝนฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ บวกกับร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ส่วนในด้านของพายุหมุนเขตร้อนที่เราจะได้รับผลกระทบโดยตรง ไม่มีปัจจัยนี้นะครับที่จะเกิดขึ้น จึงทำให้ฝนฟ้าคะนองที่ตกบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จึงมีได้บางพื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่ที่ตกจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกนะครับ รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก ส่วนพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ในบางพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบ แต่ส่วนใหญ่นะครับไม่ได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้ เนื่องจากพายุเคลื่อนตัวขึ้นสูงมากเกินไปนะครับ และฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป 18 กรกฎาคมยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองได้บางพื้นที่ รวมถึง 19 กรกฎาคม พื้นที่ส่วนใหญ่ของฝน 19 กรกฎาคม จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกทางตอนล่าง และภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้านรับลมมรสุม คลื่นลมแรง และฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ ตลอดทั้งช่วงเลยนะครับ จนถึงในช่วงวันที่ 24 กรกฎาคม 2566 ชาวเรือนะครับเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง และติดตามพยากรณ์อากาศ และประกาศคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิดนะครับในช่วงนี้ ส่วนการพยากรณ์อากาศในคืนนี้นะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ 18-19 กรกฎาคม 2566 ฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 35-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนตกฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 31-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 33-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนตกฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศา และสูงสุด 31-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 30-34 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 27-32 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวต่างประเทศกันนะครับ ที่กรีซไฟป่าเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก ในเมืองชายฝั่งกรีซทางตอนใต้ ใกล้กับกรุงเอเธนจากสาเหตุคลื่นความร้อนปกคลุมระดับ 46 องศา มีลมแรง ยากต่อการควบคุมไฟป่า บางพื้นที่ประกาศฉุกเฉินอพยพประชาชน คลื่นความร้อนปกคลุมยุโรป โดยเฉพาะทางตอนใต้ อุณหภูมิสูง 40-46 องศา ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ ส่วนที่เวียดนามได้ปิดสนามบินฮานอย ไฮฟอง และฮาลองเบย์ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา เตรียมรับมือพายุตาลิมกำลังขึ้นฝั่ง 18 กรกฎาคม 2566 ในวันนี้ ด้วยความเร็วลมของพายุขณะนี้ 112 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ